อ๋อสวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะ วันนี้แม่เพียวมาลงทาน มาลงทานเอวัดเอ วัดโพธิเนาะ วัดกลางค่ะ มีข้าวจีนำเด้อเนี่ยมีข้าวจีเนี่ย ข้าวจีปึ๊กเจ้าค่ะเนี่ยปึ๊กเจ้าค่ะ เอาเลย ในข้าวจีนะ มีข้าวจีนะคะ ของไทยบ้านกุสมานบ้านเฮาค่ะ โอ้ยสัตว์นะ มีข้าวจีค่ะ แซ่บขนาดเลย
ตอนนี้เขา ใส่ในกระเป๋า
ไม่ใช่เลย โอ้มาดามมาดามกับ โอ้
มาดาม
มานลึกกว่าเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศ มาเอลอย รูปเอเหมือนของเอ พระอาจารย์เอวัดกลางเนาะเอาไว้เนาะ จากเราสื่ออาจารย์อย่างเดียวสื่อจริงแล้ว
จากอาจารย์อาจารย์อย่างเขาสืบเลย
เอไพศาล
เนาะแม่นบอก
อืม พระอาจารย์ไพศาลได้
เรียนเชิญท่านนายอำเภอจุด เทียนหน้าโต๊ะที่
ก็เป็นเอพี่น้องแม่เพียวนี่ละ
เรือ ที่บายศรี
นี่นะคะบรรยากาศ คนก็หลายแล้วค่ะ คนก็เริ่มมาเอร่วมงานหลายแล้วค่ะ คนก็เลย เริ่มมาหลายแล้วบรรยากาศ เยอะคนนี้ อ๋อ เก็บไปดูเอ็น
ถ้าจะพูดมีบริพูดอยู่ของ
โอ้เอาไปเที่ยวด้วยนะ ฮะ ยกไปยังไงยก นี่ก็โรงทานค่ะโรงทานมีแต่โรงทาน ป้าอุ้ยลอตเตอรี่เด้อป้าอุ้ย
ไหมครับ
ไม่เอาค่ะ มีอันนั้นอยู่ป่ะฮะ อะไรเนาะลืมเลยเก้าศูนย์สี่
ศูนย์สี่
หมดบ่ หมดแล้วมีแต่ศูนย์ห้า เนาะเกลี้ยงเลยเนาะ
ศูนย์สี่หมดครับ
ไม่มีเนาะ
เหลือแต่สี่ศูนย์ครับ มีเก้า
สี่ศูนย์
มีแปด
เก้าสี่ศูนย์
มีเก้ามีแปด
ไม่เอาค่ะอยากได้เก้าสี่ศูนย์ เว้ย มาชมบรรยากาศนะคะ
ครับณ บัดนี้ ข้าพเจ้าในนาม ของชาวตำบลโพธิไพศาล และชาวอำเภอกุสุมาน จะได้นำ กล่าวอัญเชิญเทพไทยเทวา เทวดารักษาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
เอามาคาลอยค่ะ
ลงมา
คาลอยเปิดเงียนเยอะ
ร่วม
ซื้อเสียคาลอยเนาะ
ในการ
เออแผนกวัฒนธรรม
รับ สังเวย
แม่นแม่น
ชาวโดยชาว
ได้สเคนได้ดีเลย
โพธิไพศาลโดยการนำทั้ง
ละอายุให้เราหาเติ้งนั่นก็มีอะไรใจอยู่เลย
ชาวตำบลโพธิไพศาลและชาวอำเภอกุสุมาน โดยการนำของท่านนายอำเภอกุสุมานท่านปรีชามณีสร้อยพร้อมทั้ง
โอ้บึงใจบีเป็นกันยังใครเลย
ชาวบ้าน โพธิไพศาลและหมู่บ้านใกล้เคียงได้ร่วมตั้งเครื่องสังเวยเพื่อ ขอขมา สิ่งทั้งหลายเราจะประกอบพิธีเททองหล่อพระศิวานุรักษ์เจ้าอดีตเจ้าเมืองโพธิไพศาลนะครับ
เพื่อนเดินเลย ได้ไหม แต่ก็ แต่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผู้ไปจะได้กะก่อนเจ้าเสก ปูสวงสวุไป สนันสนีก่อนเจ้า เสก ออกลุ่นหนึ่ง เจ้าเมืองเนาเตเรรา บืนเปียก่อนเจ้าเปอ ตั้ง ดงสู้เอิด จนปัน ครวงเมืองมุงโพ
วันนี้เพิ่นประกอบพิธีเททองหล่อนะคะรูปภาพเหมือนของพระอาจารย์ไพศาลนะคะ
ถึงตัวจีนอนในผู้ไปอน ก่อนเจ้าเป็นชัวรอกุดะกุใดแต่ในต่อเปอ
วันนี้นะ ของ เจ้าอาวาสวัดกลางกุสมานนะคะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่วัดเอวัดกลางกุสมานวัดกลางโพธิ
อิมินา สการเรนะ
วัดกลางโพธิ
ตังพุทธังอภิปูชยามัง อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามัง อิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามัง อุกาสะอัคคียังอิมังทิพะทุพังพระพุทธังกโร มิอุกาสะอัคคียังอิมังทิพะทุพังพระพุทธคุณังกโรมิ อุกาสะอัคคียังอิมังทิพะพุทธังพุทธคุณังกโรมิ คาชันตุเท
อันนี้ก็เป็นผู้คนนะคะที่ประชาชนเอ
วตา
ไทยบ้านอ้อมแอมวัดกลางเอโพธินี่แหละก็มา
สัทธัมมังมุนิรา ชสุสัพพโมคทัง
ร่วมงานนะคะ มาร่วมงานกันเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้นะ
ปริตวานเม
เป็นพิธีใหญ่พิธีหนึ่งนะคะ
ตังสเมตา
ของเอ
ภ
วัดกลางโพธิค่ะแม่เพียวค่ะเกิดอยู่นี่แหละค่ะเกิดในวัดกลางนะคะ
ทันตา อวิคิตจิตตาปริตัง
เททองหล่อภาพเหมือน
พนัน
เจ้าอาวาสวัดกลาง
ตุ
รุ่นแรกนะคะ
สัพเพกาเมจรูเป
พระไพศาลค่ะ
คิริสิขารตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจคา มิตรุวนาคาเนเคหวัตุมิติเต ภูมาจยันตุเท
อันนี้ก็เป็นโรงทานนะคะ
วาชลทลวิสเม
นี่ก็เป็นโรงทานเด้อโรงทานค่ะ
ยัคขคันทัพพนา
โรงทาน
คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโมเมสุนันตุ อายาจนะคา โลอะยัมภะทันตา อายาจนกาโลอะยัมภะทันกาโล อะยัมภะทันตา ตอนนี้เปิดดนตรีนะครับผมด้วย
เวลาเพิ่นก็ประมาณนี้เก้าโมงนะคะ เวลาเพิ่นนี่ วางไอ้ <coughs> ไอ้เท เลเทหล่อ ภาพเหมือนของพระอาจารย์วัดกลางโพธินะคะ เริ่มเก้าโมงเช้านะคะ เวลาเพิ่นนะตอนนี้ก็ นางรำกำลังรำอยู่ค่ะ